สวัสดีครับ วันนี้เป็นวันจันทร์ที่ สิบสาม เดือนพฤศจิกายน พศสองห้าหกหก วันนี้จะพาไปดูทาง กรมทางหลวงนะครับทำถนนกันนะครับว่าที่จุดไหนบ้างนะครับ พาไปดูกันเลยนะครับ ซึ่งจุดที่ผมถ่ายตรงนี้นะครับเป็น ถนนเข้าไปทาง อำเภอท่ายางนะครับ ครับผมจุดนี้ก็คือ แยกอำเภอท่ายางนะครับ ซึ่งมีการสร้างสะพานนะครับต่อไปก็คงต้องเรียกว่า สะพานสามแยกท่ายางละครับ ซึ่งตอนนี้นะครับ กำลังสร้างอยู่ช่วงบริเวณ ขาขึ้นฝั่งกทมนะครับ ทางที่เห็นอยู่เบื้องหน้านะครับจะเป็นทาง ที่มุ่งหน้าไปสู่ทางภาคใต้นะครับ ได้มีการปิดเส้นจราจรนะครับให้เบี่ยงมาอยู่ทาง ซีกถนนฝั่งล่องใต้นะครับ ก็จะเป็นอย่างที่เห็นนี่แหละครับ ในช่วงนี้นะครับสภาพจราจรยังคล่องตัวดีนะครับ รถไม่ติดนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นช่วงเทศกาลนะครับ รถจะติดมากเลยนะครับ คือการจราจรก็จะหนาแน่นมากนะครับ ส่วนตรงขึ้นไปข้างหน้านะครับ ก็จะเป็น ฝั่งขาขึ้นกรุงเทพนะครับ ก็สังเกตป้ายนะครับ สังเกตป้ายที่เห็นที่อยู่ข้างหน้าครับ อาจจะเป็นฝั่งขาขึ้นกรุงเทพครับ ฝั่งนี้ลงทางใต้ครับ สมาชิกท่านใดนะครับท่านผู้ชมท่านใดที่กลัว ว่ามาในช่วงเทศกาลแล้วมันจะติดนะครับ ก็แนะนำได้ว่าให้ เดินทางเลี่ยงทางอ้อมได้นะครับ ก็คือช่วง บริเวณ เอ่อ เลียบชายทะเลนะครับ บริเวณคลองโคนนะครับคลองโคน ช่วงปากทางเข้าช่วง แยกราชบุรีนะระหว่างสมุทรสงครามแยกราชบุรีนะลงมานะครับ เข้าคลองโคนแล้วก็ มุ่งหน้าสู่ ปึกเตียนแล้วก็หาดเจ้านะครับ ลงสู่ชะอำครับ ได้นะครับเพื่อหลีกเลี่ยงการเส้นทางนี้นะครับในช่วงเทศกาลอะไรประมาณนั้นนะครับ เดี๋ยวจะพาลงไปข้างล่างกันนะครับ อันนี้ก็จะมีเจ้าหน้าที่อยู่น้อยนะครับเพราะว่าใกล้จะเลิกงานแล้วนะครับก็ประมาณหกโมงเย็นแล้วนะครับ ก็เลย คนที่ทำงานก็อาจจะมีน้อยบ้างนะครับ สวัสดีครับ อ่ะสวัสดีนะครับยังมีเจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานกันอยู่นะครับ เดี๋ยวไปดูบริเวณ ด้านใต้สะพานกันครับว่าเป็นยังไงนะครับ ครับผมด้านใต้สะพานก็จะประมาณนี้นะครับ ซึ่งยังไม่ได้สร้างเสร็จดีนะครับ ครับผมอันนี้ เป็นมุมจากด้านล่างนะครับเข้าอำเภอท่ายางนะครับ จากที่ผมเดินมาจากมุมนู้นนะครับ มาจากฝั่งนู้นมานะครับ เดี๋ยวไปดูกันตรงฝั่งที่ผมขึ้นมาทีแรกครับ ตรงนี้ก็จะมีคิว รถประจำทางด้วยนะครับ คาดการณ์นะครับว่า ฝั่ง ฝั่งสะพานซีกฝั่งนี้นะครับน่าจะเสร็จสิ้น ประมาณ ต้นปีหน้านะครับ เมื่อเสร็จแล้วนะครับก็จะ ปิดเส้นฝั่งขาล่องใต้นะครับ แล้วก็ให้ ผู้ที่สัญจรนะครับใช้สะพานเส้นนี้แทน เพื่อจะปิด ฝั่งนู้นนะครับฝั่งฝั่งฝั่งขาล่องใต้เพื่อจะ ทำสะพานอีกซีกหนึ่งต่อนะครับ ซึ่งเดี๋ยวถ้าหากว่า เสร็จสิ้นทั้งสองสะพานเมื่อไหร่นะครับ เดี๋ยวจะมีคลิปวิดีโอคลิปหน้าให้กับ เพื่อนสมาชิก ให้ชมกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ ขอบคุณนะครับสวัสดีครับ